สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับนะ ก็หนูผีในนิทานเรื่องนี้ ได้ฝากคลิปมาถึงผมกับร้อยเอ็ด นะอ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง นะครับนะอันนี้ก็จะมาคุย กับหนูผี นะครับ หนูผีประกาศชัดเจนว่าหนูผีไม่พอใจสิ่งที่ร้อยเอ็ด ไปฟ้อง เขาใช่ไหม โอเค ก็จะมาเปิดสมองกับหนูผีนะ หนูผีฟัง ต้องแยกแยะไปเป็นทีละประเด็นประเด็น มึงไม่พอใจร้อยเอ็ดที่ไปฟ้องเขา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม ผมถามกลับหน่อย ผมกับคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้ ผมก็ยังที่จะอวยคุณพยายามที่จะเปิดใจให้กับ FC ปตเข้าไปดูคุณ ผมไปทำอะไรให้กับคุณ ผมถามหน่อย อ่ะคุณตอบผมมาหน่อยสิ แล้วการที่ผมไปอยู่ที่ร้านปลาหมึก ผมต้องไปยุให้กับ น้องร้อยเอ็ดไปฟ้องเขาเหรอ คุณถามหรือยัง ผมถามหน่อย นะครับ อ่ะผมถามหน่อย คุณบอกคุณไม่พอใจ นะครับ คุณก็ต้องถามร้อยเอ็ดสิ จริงไหมครับ เมื่อก่อนคุณเคยจะฟ้องเขาเหมือนกันไม่ใช่เหรอฮะหนูผี จำคำพูดได้ไหม หนูผีบอกอยู่กับปัจจุบันอยู่กับอนาคต อันนี้ไม่ผิด ครอบครัวจะมาดีกันหรือจะอะไรกัน นะครับหลานสองคนจะอะไรกัน ผมไม่ยุ่ง ผมเคยเข้าไปยุ่งไหม ฮะอุดมการณ์ของผมเนี่ยตั้งแต่ทีแรกเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้มาอยู่แล้ว จนทำให้ผมเนี่ยถูกฟาดถูกด่าเนี่ย จากใครเนี่ย ไม่ใช่เหรอ ผมไม่เคยไปขัดแย้งไม่เคยไปที่จะไปต่อต้านที่จะให้เขาขับกลับมาคืนดีครอบครัวผมเนี่ยเป็นกองหนุนด้วย ซ้ำ ที่เอาคุณเข้ามาตรงเนี้ยจนทำให้พอตอเนี่ยเปิดใจมากขึ้นจนผมเนี่ยถูกด่า นะหนูผีฟัง อย่าพูดเอาดีเข้าตัว นะแล้วก็ไม่ได้กลัวด้วยนะ มึงก็อย่าพลาดแล้วกันมึงฟ้องคนอื่นได้ มึงก็อย่าพลาดแล้วกัน นะ กูก็ไม่ได้กลัวหรอก แต่มึงก็อย่าพลาดกูพูดแค่นี้แหละไม่ต้องมาขู่กูว่าอย่าพลาด นะครับมึงก็อย่าพลาดแล้วกัน นะครับ มึงต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน ใครเป็นคนเปิดประเด็นนี้ก่อน FC ทุกคนเป็นคน ต้องตัดสินเอา ว่าทำไมมึงไม่ต่างคนต่างอยู่วะ ร้อยเอ็ดเขาก็พูดชัดอยู่แล้ว ว่าการฟ้องครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับกูมึงไม่ฟังดูล่ะ มึงไม่แหกตาดูล่ะมึงไม่พอใจเขาเนี่ย แล้วมาพานกูอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหมหนูผี เขาก็พูดเยอะๆว่ากูไม่เกี่ยว เอาสมองคิดสิเอาสมองคิดสิ จริงไหมกูถามจริงไหม นะครับ การที่มึงกลับมาคืนดีตรงเนี้ยเมื่อก่อนกูก็เห็นด้วยนะ และทุกวันนี้กูก็ไม่ติดอะไร แต่กูติดตรงที่ว่ามึงมาพูดถึงกูทำไมเมื่อคืนนี้ มึงบอกว่ามึงจะประกาศจุดยืนชัดเจนว่ามึงไม่ได้อะไรกับกูสองคนเนี่ยกูก็ประกาศตรงนี้เลยว่ากูไม่ได้อะไรกับมึง เข้าใจปะ มึงกับกูก็ขาดกันแค่นั้นเอง นะครับมึงประกาศให้ FC รู้กูก็ประกาศให้ FC รู้ว่ากูกับมึงอะขาดกันไม่มีอะไรกัน แล้วกูกับมึงไม่ได้มีกันตั้งนานแล้วจะมามีตอนที่มึงมาทำคลิปเมื่อคืนเนี่ยไลฟ์เมื่อคืนเนี่ยเป็นอะไร มึงเป็นอะไรทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ FC ผมถามหน่อยสิ ต้องการเป็นฮีโร่เหรอ ต้องการเป็นฮีโร่เป็นสไปเดอร์แมน เหรอ ปกป้องเขาประกาศอยู่ไม่ให้ปกป้องมึงไม่ฟังล่ะ เขาประกาศอยู่ไม่ให้พูดถึงเรื่องคดีมึงก็พูดอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน มึงไม่ฟังล่ะ มึงฟังเขาไหมล่ะมึงเป็นคนใกล้ชิดด้วยนะมึงเป็นคนในครอบครัวด้วยนะ ใกล้ชิดกว่ากูอีก อ่ะผมพูดถูกไหมอ่ะ ก็ผมถึงบอกไง ว่ามึงจะพาให้เขาเดือดร้อนถ้ามึงยังไม่หยุดพูดเรื่องคดีเรื่องอะไรเนี่ย แล้วมึงมาออกตัวอย่างเงี้ยมึงบอกว่า ยิ่งการที่มึงพูดอย่างเงี้ยมึงทำให้เขาพังมากขึ้น การที่มึงออกมาพูดว่าเนี่ย เขาซื้อกับข้าวมาให้ครอบครัวผมซื้อมาให้พ่อให้แม่ผมเนี่ย ความรู้สึกดีๆมันก็ดีขึ้นมันก็เริ่มเปลี่ยนไปอันนี้กูก็ไม่ได้ว่า แต่สิ่งที่มึงพูดเนี่ย มันจะทำให้ข้างบนเขามองเห็น ว่ามึงกับเขาสองคนเนี่ย เริ่มมีอะไรกัน แล้วมันเป็นผลดีไหมล่ะในอนาคตกับการที่มึงมาพูดคดีเนี่ย กูเคยพูดถึงเรื่องคดีไหมกูไม่พูด เพราะกูไม่รู้รายละเอียดอะไรลึก รู้กูก็ไม่พูด เพราะเขาไม่ให้พูด แต่มึงยังพูดปาปาทุกวันเนี่ยมึงหยุดได้ไหมกูถามมาเนี่ยว่ามึงหยุดได้ไหมล่ะ มึงหยุดพูดถึงหรือพูดถึงน้องตุ๊กตาหยุดพูดถึงอะไร เรื่องเงินลงเงินล้านอะไรอ่ะ พูดทำไม เขาไม่ให้พูดไม่ใช่เหรอ การที่มึงยิ่งสนิทกับเขาแบบเนี้ยมึงยิ่งทำร้ายเขา กูจะบอกไว้ให้ข้างบนเขาดูอยู่เขาดูมึงอยู่ เจ้าที่ตำรวจเขาดูมึงอยู่ ถ้ามึงรักเขาจริงเนี่ยถ้ามึงบอกว่า ความรู้สึกดีๆเริ่มกลับมาเนี่ย มึงก็ต้องฟังเขาให้ดีเขาไม่พูดถึงเรื่องคดี แต่มึงพูดอยู่คนเดียวเอง ทุกวันมึงเห็นช่องมึงพูดอยู่คนเดียวเลย มึงต้องมีเหตุและผลบ้าง โอเควันนี้มึงออกมาประกาศจุดยืนว่ามึงไม่ยุ่งกับกูสองคน ไม่ยุ่งกับกูกับร้อยเอ็ด กูก็ประกาศเลยว่ากูไม่ยุ่งกับมึง ไม่ยุ่งให้จริงเหอะแต่เมื่อคืนเสือกพูดทำไมครับ ผมก็ไปแข่งรถแข่งเรือผมก็อยู่ของผมแบบนี้ แล้วกูประกาศจุดยืนชัดเจนนะว่ากูอยู่ตรงนี้ กูไม่ด่าเขาไม่ฟาดเขากูไม่แฉเขากูไม่เนรคุณเขามึงโอเคไหม กูประกาศจุดยืนกูตรงนี้กูอยู่ข้างนอกเนี่ย กูเป็นยูทูบเบอร์อิสระเนี่ย กูประกาศไปแล้วนะว่ากูอยู่ตรงเนี้ยแล้วกูประกาศนานแล้วนะ กูไม่ใช่มารับปากกิเลนเหมือนมึงนะที่เมื่อก่อนอยู่ฝั่งนู้นมาด่าฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ไปด่าฝั่งนู้น ไม่ใช่นะ เหตุผลมันย้อนแย้งหนูผี นะ ตอนแรกว่าจะจบแต่มันก็ไม่ยอมจบมันก็ทำคลิปฝากมาอ่ะฝากมาฝากไป มึงฝากมา10คลิปกูก็ฝาก10คลิป จริงป่ะแล้วกูไม่เคยดูดคลิปที่ร้อยเอ็ดออกไปว่าเขา มาลง หัดเข้ามาดูคลิปคนอื่นบ้างไม่ได้ฟังคนอื่นแล้วแม่งมโนไปเอง จินตนาการไปเองมึงกลับมาจากดาวอังคารนะไปดาวอื่นซะ นะ แต่ไม่ต้องออกมาขู่พวกกูนะว่าพวกกูอย่าพลาดอย่าออกมาขู่ มึงอย่าพลาดแล้วกัน มึงก็อย่าพลาดแล้วกัน กูก็ไม่ได้กลัวมึงหรอกไม่ต้องออกมาขู่กูหรอก หลักการคำพูดมึงดูดีมาก นะครับหลักการคำพูดมึงดูดีมาก แต่ภาคปฏิบัติมึงใช้ไม่ได้ นะครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากถึงมันแค่นี้พอ ถ้ามาทำคลิปอีกผมก็จะตอบกลับอีก จะตอบมาทุกคลิปแหละ ถ้าคืนนี้มันไลฟ์สดอีกเดี๋ยวกูก็ตอบกลับพรุ่งนี้เช้าอีก แต่ถ้ามันหยุดผมหยุดครับ ชัดเจนนะครับ เรื่องสมมุตินะเรื่องสมมุติท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่3ผมไม่ได้ไปชอบนะนิทานมันเป็นแค่เรื่องสมมุติ มันเป็นแค่คอนเทนต์ โอเคไหมครับ